Know you better now.
สวัสดีค่ะ FIFA เก้าสิบห้า ค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีทำรายการฝากนะคะ
You
เริ่มจากให้เราเลือกเมนูฝากถอนนะคะ จากนั้นจะมีหน้าต่างทำรายการฝากขึ้นมานะคะ ในช่องที่หนึ่งนะคะ ให้เราเลือกวิธีการโอนนะคะ ว่าเราโอนจากช่องทางใด
I know it's simple, everything has changed, and all I know
ในช่องที่สองนะคะ ให้เราเลือกธนาคารที่เราใช้โอนนะคะ
is yours. Oh, I know since yesterday is everything.
ช่องที่สามเป็นยอดเงินที่เราโอนเข้ามานะคะ
Oh, my world.
ช่องที่สี่นะคะ ให้เราใส่ชื่อบัญชีนะคะ
But I take 'em down, take 'em down, and open up the door for you. And
ช่องที่ห้าค่ะ ใส่เลขบัญชีที่เราใช้โอนมานะคะ โดยไม่ต้องใส่ขีดคั่นนะคะ ช่องที่หกนะคะ ให้เราใส่เวลาให้ตรงกับเวลาที่เราโอนเข้ามาเลยนะคะ
I know you better know, you better know, you better know. I just wanna know you better know, you better know, you better
ส่วนตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกธนาคารและใส่เลขบัญชีของทาง FIFA เก้าสิบห้า นะคะ หลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ ให้เราทำการตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้กดปุ่มทำการฝากค่ะ
'Cause all I know is we say hello, and your eyes look like coming home. Oh,
หากมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ หรือว่ายังเข้าเล่นไม่ได้ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ได้ที่ ไลน์ แอท FIFA เก้าห้า นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
you'll be mine and I'll be yours. Oh.